หกสิบเก้า ปีแห่งเกียรติภูมิ หกสิบเก้า ปีแห่งการสร้างความตระหนักรู้สู่สังคม วันคล้ายวันสถาปนาสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง กลับมาพบกับทรายในทัพไทย ทูเดย์ สภาพสังคมปัจจุบันการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเป็นไปได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วคลิก มีข้อมูลข่าวสารมากมายไหลเวียนผ่านสายตาเราในแต่ละวัน ส่งผลให้ข้อมูลข่าวสารถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพในทุกๆมิติของสังคม ไม่ว่าจะเป็นมิติการศึกษา มิติเศรษฐกิจ รวมไปถึงมิติความมั่นคง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ผู้เผยแพร่ต้องการ สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่มีหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้ สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างความตระหนักรู้ในการรับรู้และวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการนำเครื่องมือข้อมูลข่าวสารไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ผ่านหลักสูตรของสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง โดยมีความมุ่งหมายให้ผู้ที่เข้ารับการศึกษาไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่นำเครื่องมือชนิดนี้มาใช้ทำลายเสถียรภาพความมั่นคงในสังคม
เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธภูมิรัฐศาสตร์ยังมีอยู่ แต่มันไม่มีใครเอาทหารไปรบกันอีกแล้ว ที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว
ในขณะเดียวกันก็สามารถเป็นผู้ที่ใช้เครื่องมือดังกล่าว เสริมสร้างความสงบสุขและความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ผ่านขั้นตอนและวิธีการที่ได้รับการศึกษา ทั้งยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่กำลังพล รวมไปถึงประชาชนในชาติ ถ้าชอบข้อมูลที่ทรายนำมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทรายด้วย แล้วฝากติดตามใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะ